ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ไปตลาดนัดพี่น้อง ว่าหั้นกลับกล้องบ่ได้ก็เลยเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ กลับกล้องบ่ได้ กลับกล้องไม่ได้ บ่เก่งทางกลับกล้องเลยเฮ็ดก็บ่เป็นพี่น้อง สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อ ทั่วไทยทั่วโลกพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้ดู อันนั้นถ่ายอัน โอ้ มื้อนี้เขาเจ้าปิดแล้วพี่น้อง สงสัยใกล้ปีใหม่คนงานกลับบ้าน อันนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเพิ่นกำลังก่อสร้าง มื้อนี้บ่เห็นคนงานเลย คนงานไปไสเบิดบุ บ่เห็นเลย ตึกเพิ่นก่อสร้าง บ่เห็นคนงานเลย เอ้า มื้อนี้วันหยังคือบ่ค่อยเห็นคนย่างเนาะบัดนี้เนาะ คือบ่เห็นคนย่าง คือบ่เห็นอันนั้น ว้าย มีตลาดนัดบ่น้อบัดนี้เนาะ คนคือเงียบแท้เนาะบัดนี้ ตาย เจ้านายสิได้กินของหวานบ่ล่ะ สิได้กินของบ่ คือบ่มี คือบ่มีหยังจักแนว มื้อนี้วันหยังน้อ ตลาดนัดมาบ่น้อ กระทรวงทรัพย์ อ้าว มื้อนี้คือมิดเงียบ มิดจี่หลี ตลาดคือบ่มีเนาะ เอ้า ตลาดคือโล่งโจ้งจั่งซี้ คือบ่มีหยังจักแนว ไหม ตลาดบ่มีแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ้าว ตลาด มื้อนี้วันหยัง ตลาดคือบ่มีเนาะมื้อนี้เนาะ เอ้า มื้อนี้วันหยัง ตลาดคือบ่มี คือบ่มีตลาด ย่างมาตลาดแฟลตเด้อพี่น้อง ตลาดหลังกระทรวงการคลัง คือจั่งแจ้ง คือบ่มีหยังจักแนวบัดนี้ มันคือแปลนไม้ลายแท้หั่น โอ้ย บ่มีหยังเลยพี่น้อง บ่มีหยังเลย เอา บ่มีหยังหลายก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ